แม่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 กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Chris English Online Course of the Month นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับพี่น้องชาว beginner ที่เรียนกับผมในวันจันทร์วันอังคาร และพี่น้องชาว intermediate ก็คือเรียนกันในวันพุธและวันพฤหัสตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มสำหรับใครที่ไม่เคยเรียนเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าผมก็ทำนะฮะ online class นี้กันมานานมากก็ตั้งแต่ สี่ห้า ปีตั้งแต่ก่อนโควิดนิดนึงเนี่ยนะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เมษายนเราจะมีการพักช่วงสงกรานต์ผมจะมีไปต่างประเทศกันนิดหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ทั้งเดือนเลยเนี่ยนะครับที่จริงเริ่มตั้งแต่ปลายเมษาแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีคลาสที่มีชื่อว่า Conversation Quiz Nights นั่นเองครับฟังดูมันแปลกๆนะ แต่นี่เป็น request นะครับจากนักเรียนผมจำนวนมาก เพราะผมเคยลองสาธิตเคยลองทดสอบเล่นเกมพวกนี้กับนักเรียนผม และก็คือกับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษทั่วประเทศไทย
Okay.
ยันน้องๆในโรงเรียนมัธยมกันมาแล้ว และผมบอกเลยครับว่าผมกำลังเขียนเกม ฝึกภาษาอังกฤษเป็นบอร์ดเกม และเป็นออนไลน์ก็ได้ หรือจะเป็นเกมบอร์ดเกมติดตามกันดูเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราจะมาทดสอบและเราจะมาทดลอง
Okay.
แล้วเราจะมาร่วมเล่นกันเนี่ยนะครับในคลาสออนไลน์ของเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณอาจจะงงแล้วมันคืออะไรเนี่ยอะไรในเกมเกมอะไร คืออยากจะบอกว่าหนึ่งวิธีที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษทุกคนอยากจะมีทักษะภาษาอังกฤษคือ listening speaking reading and writing ก็คือฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมครับ แต่ทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะมี four skill ได้ เราจะต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษนั่นเองครับ และความรู้ภาษาอังกฤษก็คือ knowledge factors นะครับมีอะไรบ้างใครที่เป็นแฟนคลับผมติดตามกันมาเยอะ วี ไอ พี เอส นะครับซึ่ง วี ไอ พี เอส นะครับเป็น สี่ เสาของภาษาอังกฤษที่ผมไม่มีใครคิดในโลกนะครับ อันนี้คืออาจารย์คริสคิดเป็น original อย่างเต็มตัวนะครับ นี่คือ copyright ของผมเลยนะฮะ ซึ่งดูบนกระดานดูบนหน้าจอนะครับจะเห็น วี ไอ พี เอส มีหมวดหมู่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น vocabulary topics นะครับ ก็จะเป็นเกมคำถามหมวดหมู่ทั้งศัพท์นอกงานและในงาน มีเรื่องของ verbal meaning ศัพท์ที่เราจะแปลผิดที่เราไปใช้ที่ทำงานหรือนอกงานได้ varied meanings คือหนึ่งศัพท์มีหลายความหมาย ตัว I ครับคือ idiom สำนวนทั้งสำนวนที่คุยในชีวิตประจำวัน และสำนวนที่ใช้ที่ทำงาน เรามีเรื่องของอะไรครับ มีเรื่องของ images นะครับก็คือการพูดภาษาอังกฤษจากภาพที่เห็น เพราะผมพูดเสมอว่ามนุษย์เราต้องคิดเป็นภาพ ไม่ได้คิดแค่เป็นภาษานะครับ I ต่อไปคือ info of the world info of the world คือข้อมูลจากรอบโลก หลายคนอยากพูดภาษาอังกฤษ แต่ปรากฏว่าภาษาอังกฤษดีมีความรู้ แต่ปรากฏว่าไม่ค่อยมี general knowledge คือความรู้ทั่วไป และ current events knowledge ก็คือความรู้ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระแสโลก ดังนั้นเราจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัว P ก็คือ pronunciation การออกเสียง เราจะมาดูศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไทยออกเสียงกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานและนอกที่ทำงานในสังคมทั่วไป ตัว P ต่อไปคือ phrases คือวลีชุดวลีสั้นๆ เราจะมีเกมถามและเกมสอนวลีที่ใช้ที่ทำงานกัน และก็นอกงานกันเยอะมากๆ เช่นตัวอย่างถ้าเป็นเรื่องของการเข้าสังคมก็จะเป็น nice to meet you แต่ถ้าเจอกันแล้วก็ต้องเป็น good to see you again เห็นไหมครับ นี่คือชุดวลีนั่นเองครับ ถ้าเป็นที่ทำงานนะครับ อาจจะเป็นวลีนี้ก็ได้นะครับ more or อะไรเอ่ย คือไม่มากก็น้อย <laughs> more or less นั่นเองนะครับ sooner or อะไรเอ่ยคือไม่ช้าก็เร็ว sooner or later นั่นเองเห็นไหมฮะ และตัว P ก็จะมีเรื่องของ proverbs คือคำสุภาษิตที่น่าติดตามด้วยนะครับ มันจะมีพวกชุดคำสุภาษิตที่เอาไปใช้กันเยอะมากๆ สุดท้ายตัว S นะครับก็จะมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sentences นะครับก็คือพวกเรียนรูปประโยคสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นการเห็นคำคำหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วคุณต้องทายว่าประโยคนี้คืออะไรจากการใบ้ภาษาไทย หรือคุณอาจจะเห็นประโยคภาษาอังกฤษหนึ่งแล้วคุณก็จะเห็น missing word ก็ต้องใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว S ก็จะมี spelling ด้วยนะครับ การสะกดคำเพราะบางครั้งการสะกดก็ผิดกันเยอะ และสุดท้ายก็คือ speech ก็คือตอบคำถามจากคำถามและหมวดหมู่ที่เรายกให้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับนี่ก็คือตัวอย่างของคำถามและหมวดหมู่ของเกมที่เราจะเล่นกันนั่นนะครับ และอยากจะบอกนะครับว่าเราเรียกว่า conversation quiz nights เพราะว่านอกจากจะมาเล่นเกมตอบคำถามเหมือนเป็นเกมโชว์แล้ว ผมจะเป็น quiz master เนี่ยนะครับ เราก็จะมีช่วงสนทนาเนี่ยนะครับ มี conversation พูดคุยกันต่อด้วย เพราะว่าในคลาสที่ผมกำลังจะปิดนะฮะในเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคลาสที่มีชื่อว่า conversation topics เราก็ยังอยากจะกระตุ้นการสนทนาการพูดคุยกันระหว่างผมกับนักเรียน แล้วก็แน่นอนนักเรียนกับนักเรียนหรือนักเรียนกับแขกรับเชิญของผมเป็นต้น ดังนั้นเราก็จะมีช่วง conversation ฝึกพูดภาษาอังกฤษในเรื่องงานและนอกงานในเรื่องทั่วไปอีกเยอะแยะมากมาย ผสมผสานสลับไปกับการตอบคำถามในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ
Okay.
ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับเหมือนเดิมเรียนกัน สิบ ครั้ง สอง ทุ่มถึง สี่ ทุ่มครึ่ง ห้า ทุ่มส่วนมากผมก็แถมเวลาอยู่แล้วเนี่ยนะครับเรียนกัน สิบ ครั้งตามวันเวลา และผมบอกตรงนี้นะครับมีนักเรียนบางท่านก็อาจจะไม่พอใจ แต่ผมต้องพูดตรงนี้นะครับว่านี่คือการกำหนดวันคร่าวๆก่อนนะครับแต่บางครั้งผมอาจจะมีงานเข้ามา หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นกระทันหัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นได้ ก็ต้องขอความเห็นใจนะครับแต่ผมก็จะสอนกันเกินเวลา แล้วก็เกินจำนวนครั้งที่ผมสัญญากับคุณไว้อย่างแน่นอนนั่นเองครับอ๋อแล้วก็แน่นอนครับมาเรียนกับผมเนี่ยนะครับเราก็จะมีพวกชีต พี ดี เอฟ นะครับของทั้งเกมคำถาม และเรื่องราวที่เราสอนกันในแต่ละคืน เอามามอบให้ท่านนะครับก็มีบทสรุปคลาสบาง lesson แต่ก็นักเรียนก็ต้อง short note เหมือนไปเรียนมหาลัยก็คือมีเลคเชอร์ก็จดเลคเชอร์กันด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนกันใน Facebook Live กลุ่มปิด และในกลุ่ม Zoom ถ้าใครอยากได้ประโยชน์มากๆ ก็ต้องเข้ามาในกลุ่ม Zoom มาเล่นเกมกันนะครับมาตอบคำถามมันๆ แล้วก็มาสนทนากันอย่างสนุกสนานนะครับใน Zoom แต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือยังเข้ามาไม่ได้ ก็ดูนะครับแบบห่างๆแบบห่วงๆใน Facebook Live กันไปก่อนนะครับหรือถ้าไม่มีเวลาที่จะดูสด ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลัง หรือถ้าดูสดแล้วรู้สึกว่ายังจำไม่ได้เพราะผมพูดเร็ว หรือมันเยอะไปหมดนะครับ ก็กลับไปดูย้อนหลัง ย้อนหลังกี่เดือนไม่มีกำหนดนะครับ ถ้า Facebook ยังถูกเปิดโดยมาร์คซักเกอร์เบิร์กเราก็ยังให้คุณดูไปตลอดกาลนั่นเองครับวันนั้นอยากจะบอกนะว่าคุ้มแสนคุ้มขนาดนี้ได้ฝึกสนทนา แล้วก็ได้มาเรียนความรู้ภาษาอังกฤษผ่านการตอบคำถามในการเล่นเกม ผมบอกเลยนะครับว่าการตอบคำถามในการเล่นเกม จะทำให้คุณนั้นจำภาษาอังกฤษได้เยอะมากๆ เพราะว่ามันจะสนุกแล้วสมองมันจะเกิดการหลั่งสารหนูอยากรู้ออกมา และพอเราได้คำตอบปั๊บไม่ว่าจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับเราก็จะจำได้มากขึ้น และอันที่เราจะจำได้มากที่สุดคืออันที่เราตอบผิดนะครับเพราะมันจะมากระแทกใจ เราเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอเจอมาก่อน แต่ผมบอกนะครับว่า learn by doing เรียนรู้จากการลงมือทำ learn by playing ก็คือเรียนรู้จากการเล่น learn by making mistakes เรียนรู้จากการผิดพลาดในการตอบคำถาม หรือในการสนทนาอาจจะมีผิดกันบ้าง แล้วก็แน่นอนครับ learn by having fun นี่จะเป็นคลาสที่เราจะมาสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นสนุกกับการพูดคุย สนุกกับการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ แล้วก็แน่นอนครับทำความรู้จักกับการเรียนและฝึกภาษาอังกฤษรูปแบบที่มันไม่ได้เป็นรูปแบบใหม่นะครับเขาทำกันมาในโลกเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแต่พี่น้องชาวไทยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ละครับ
Okay.
เพราะว่าวันๆก็มัวแต่อะไรครับ เรียนหนังสืออ่านตำรายากๆนะฮะจน โอ้ยหนักและน่าเบื่อ ยากและเยอะดังนั้นถ้าคุณเบื่อการเรียนภาษาอังกฤษแบบ แต่ว่าเดี๋ยวเบื่อเล่มนี้อันนี้ของผมเองถ้าคุณเบื่อการเรียนภาษาอังกฤษจากตำรา หรือจากนะฮะแบบเขาเรียกว่าหนักและน่าเบื่อยากและเยอะมัวแต่ดูทฤษฎงทฤษฎีวิชาการมาลองเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้ดูนะครับอ๋อและอย่าลืมนะครับเราจะมี สอง รอบเป็น beginner กับ intermediate นะครับ beginner จันทร์อังคาร intermediate พุธพฤหัสถ้าอยากจะเล่นทั้ง สอง รอบนะครับก็ beginner ก็จะเป็นคำถามง่ายๆ แต่อยากจะบอกนะครับผมเมาส์เลยนะ คนที่กำลังเรียนคลาส intermediate ตอนนี้ที่จริงไปเรียน beginner ก็จะดีนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนก็น่าจะได้ความรู้จาก beginner ส่วนบางคนนะฮะที่อาจจะเป็นระดับ beginner ก็ไปเรียนในคลาส intermediate เพราะคำถามที่เราถามใน intermediate ก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะเอาไปใช้ได้ ดังนั้นทุกคำถามและทุกหมวดหมู่และทุกเรื่องราวที่เราจะสอนและสนทนากัน
Okay.
และตั้งเป็นคำถามในเกมของเราเป็นภาษาอังกฤษที่สนุกง่ายใช้ได้จริง แบบภาษาอังกฤษแค่คริสก็มันแล้วนะครับแล้วเจอกันในคลาสในเดือนพฤษภาคมนี้กับ
Okay.
Conversation Quiz Nights Beginner Monday to Tuesday Intermediates Wednesday to Thursday นั่นเองครับ